สวัสดีชาวราศีธนูนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาดูเรื่องคนรักที่จากเราไปนะคะกับท่านที่ทะเลาะกันแล้วก็หายกันไปได้ไม่เกินสามเดือนนะคะระยะนี้หรือว่าท่านที่อาจจะมีปัญหากันแล้วก็แยกๆกันไปโดยที่ยังไม่ได้เคลียร์โดยที่ยังไม่ได้บอกเลิกกันนะคะกับ สถานการณ์ประมาณนี้แม่หมอส่องให้นะคะว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างเขาจะกลับมาหรือเปล่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะแล้วก็จะส่องเขาให้ด้วยนะคะว่าเขาคิดยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงคุณบ้างในช่วงระยะนี้นั่นเองยังรักยังคิดถึงเราบ้างหรือไม่นะคะสำหรับชาวธนูเกิดช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ พลังงานไพ่สถานการณ์โดยรวมนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเพราะฉะนั้นขอให้คุณชมเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะหรือว่าอยากจะเปิดดวงชะตาโดยตรงก็แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ของแม่หมอไว้ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ เอาละค่ะไพ่หลักและไพ่ห้าเหรียญนะคะธนูมีความปวดหัวนะคะมีความแบบยุ่งเหยิงนะคะ คือเขาจะสร้างความปวดหัวความปั่นป่วนให้กับคุณมากพอสมควรนะคะซึ่งตอนนี้คุณก็ รู้สึกว่ามันมันว้าวุ่นนะคะมันมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหานะคะหลอกก็เก่งโกหกก็ใช้ย่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออนี่นี่คนหรือผีเนี่ยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ธนูหลายๆท่านนะคะคุณกำลังคิดที่จะ โอเคฉันจะ ปลดปล่อยตัวเองฉันจะอยู่คนเดียวให้ได้ คือตอนนี้คุณจะพยายามยืนหยัดให้ได้ด้วยตัวเองนะคะพยายามเดินไปข้างหน้าถึงแม้ว่าข้างหน้าของคุณนั้นจะ เป็นทางเดินที่ยังมืดมิดมืดมนหรือว่าไม่รู้ว่าจะเป็นไปยังไงคุณก็พร้อมที่จะเดินไปคุณไม่กลัว หรือว่าคุณ ต้องการอิสระ อยากจะปลดปล่อยความรู้สึกตัวเองที่มันแบบเป็นพันธนาการมาเนิ่นนานนะคะต้องเรียกว่าเนิ่นนานนะคะ เนาะ แล้วเราก็คิดว่าเราต้องปล่อยได้แล้วล่ะ เรา อยู่กับมันมานานแล้วเราปวดหัวกับมันมานานแล้วนะคะ คุณจะโฟกัสที่ที่ตัวเองอะค่ะคุณไม่ คิดว่าเราจะ ไปหาคนอื่นเพื่อที่จะมาเติมเต็มเพื่อที่จะให้ลืมเขาได้ไม่นะคะคุณจะไม่ทำแบบนั้นคุณจะฟื้นขึ้นมาด้วยตัวของคุณเองนะคะหลายท่านก็เข้าไป ปฏิบัติธรรมเข้าไปศึกษาธรรมะเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของสัจธรรมในชีวิตชีวิตเราเกิดมาทำไมเราต้องการอะไรแล้วก็อะไรคือความสุขที่แท้จริงในชีวิตนะคะเขาเรียกว่า เรียนรู้กับความทุกข์ที่เกิดขึ้นจนไปสู่ หนทางพ้นทุกข์ก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็พยายามมีสตินิ่งให้มากที่ให้ได้มากที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าหัวใจมันจะเหน็บหนาว จะอ้างว้างโดดเดี่ยว นะ แต่สิ่งที่คุณอยู่ สิ่งดีที่คุณมีอยู่คือในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณยังมีดีในตัวเองอยู่ในเรื่องอื่นนะคะ ชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีศักยภาพ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือแม้แต่เป็นคนที่มี มีฐานะที่ดีอะค่ะ ไม่มีผู้ชายคนนี้เราก็อยู่ด้วยตัวของเราเองได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยเขา เราสามารถหาเงินได้เยอะ หาเงินได้มาก ดูแลตัวเองได้ แค่ว่าใจเราเท่านั้นที่มัน เอ่อ ที่มันแบบเหน็บหนาว เราอยากจะได้ความอบอุ่นจากใครสักคนนึง เราอาจจะโสดมานานแล้ว หรือว่า เอ่อ เราอยากมีแฟน เราอยากมีแฟนที่ดี อยากมีคนรักที่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สิ่งที่คุณไขว่คว้า สิ่งเนี้ยนะคะ คนนี้เขาไม่ได้เติมเต็มให้แก่คุณไง เพราะฉะนั้นคุณกำลังคบกับคนที่ ที่ไม่ได้ให้ผลดีอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวจะเปิดความคิดความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณให้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะขอส่องเขาด้วยนะคะ เขาคิดยังไง รู้สึกยังไงกับชาวราศีธนูบ้าง เพื่อเป็นแนวทางให้ชาวธนูด้วยนะคะ ขออนุญาตไพ่อนุญาตฝั่งตรงข้ามชาวราศีธนูด้วยนะคะ ไม่หมอจะพูดเสียงเบาสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่แบบหายจากโควิดมารู้สึกว่าเสียงเนี่ยจะเบานะคะ แล้วเวลาพูดนานๆก็คือเสียงจะเริ่มแหบแล้ว ไม่เหมือนเดิมจริงๆนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะคะ จริงๆก็อิจฉาเนาะ คนที่พูดแบบเสียงดังฟังชัดอะไรอย่างเงี้ย แม่หมอก็อยากเป็นแบบนั้นบ้าง <laughs> พูดทีท่านผู้ชมตกใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> จะได้ตื่นกัน เพราะว่าแม่หมอพูดเสียงเหมือนจะจะกล่อมให้ง่วง จะกล่อมให้หลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ท่านที่นอนไม่หลับก็สามารถเข้ามารับชมคลิปของแม่หมอได้เลยนะคะ หลับแน่นอน โอเคนะ ทาง ทางฝ่ายเขาเนี่ยรู้สึกว่ายังต้องการเราอยู่อะค่ะ ยังต้องการเราในลักษณะที่อยู่ข้างกายเขาอยู่ แต่ที่เนี้ยเป็นการข้างกายโดยที่ เขาอาจจะมีโลกส่วนตัวของเขา มีคนของเขา มันเป็นการถือ ถือไม้สองหลักอะค่ะ อาจจะมีเราแล้วก็อาจจะมีคนนึงก็ได้ เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้จากการที่เรานิ่งไปหายไปอย่างเงี้ย เขาก็เสียใจอยู่นะ เหมือนคนอกหักอยู่นะนะคะ เพราะ เพราะว่าอีกใจนึงเขาก็มีใจให้กับเราด้วยเช่นกันนะคะ เขายังมีความรัก มีความผูกพันกับเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอยังมองว่าเขาจะกลับมาง้อเรา หรือว่ามาเจรจา มาคุยกับเราอะค่ะ ขอเจรจา เพราะว่าดูแล้วเขาก็ยังต้องการเราอยู่ในชีวิตไม่ว่า ไม่ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม บางท่านก็เป็นในเรื่องของ อ่า การเงิน บางท่านก็เป็นเรื่องของหัวใจจริงๆนี่แหละนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเซ็งๆค่ะ เวลาที่ไม่มีเรา รู้สึกเบื่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอนไม่หลับด้วย เอ๊ะ แสดงว่าเราก็มีอิทธิพลกับจิตใจเขามากพอสมควรนะคะ ทำให้เขานอนไม่หลับ แล้วก็รู้สึกแบบอกหัก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แย่อยู่นะทางฝั่งเขา เพราะว่าเขาก็ยังรักเราอยู่ แต่เรานะคะ รู้สึกว่าเขาเจ้าชู้หรือเปล่า เขาทำไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีความไม่ถูกต้อง มันมีเรื่องโกหกอยู่ในนี้ด้วยนั่นเองนะคะ <chuckles> ก็ ก็รักแหละ แต่เขาก็ไม่เคยทำอะไรให้มันดูเป็นกิจจลักษณะ ไม่ทำอะไรให้มันชัดเจน แล้วก็แลดูเหมือนกับว่า แลดูเหมือนกับว่าเขามีช้อย เขามีอีกคนนึง เราเป็นรักซ้อนหรือเปล่า ชาวธนูนะคะ ใครจะอยู่ล่ะ แม่หมอก็ไม่อยู่นะเนี่ย ถ้าจะมีคนอื่น บอกว่ารักเราก็จริง แต่แบบ แต่คุณก็ยังมีคนอื่นนี่ก็คืออะไรนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นแม่หมอนะ แม่หมอก็ลาก่อยนะคะ <chuckles> แล้วแต่เนาะ เราอาจจะเจอคำหวาน คำที่เขาบอกรักเรา คำซึ้งๆ คำที่เราอยากจะได้ยิน อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วมันทำให้เราอ่อนระทมระทวย ใจอ่อนทุกครั้งเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ เขาชอบพูดว่ารัก เขาชอบพูด เอ่อ พูดจาเหมือนกับว่าให้ความหวังกับเราอะค่ะ อืม ประมาณนั้น แล้วเขาก็ไม่ยอมปล่อยเราด้วยนะคะ ชาวธนู เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปจริงๆนะคะ ถ้าคุณไม่โอเคกับการที่จะมีรักซ้อน หรือว่าเขาเจ้าชู้ หรือว่าเขาจะมีตัวเลือกเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเขาก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเปิดเผยชัดเจนนะคะ เออ สิ่งที่คุณคิดใน ในเบื้องต้นที่แม่หมอกล่าวมานี้ถูกแล้วนะคะ แม่หมอว่าเจ็บแต่จบดีกว่ายอมอยู่คนเดียวดีกว่าโดนหลอกดีกว่าโดนสวมเขานะคะ เนาะ ไปเถอะไปข้างหน้าไม่มีทางตันในชีวิต เหงาก็ช่างมันดีกว่าโดนหลอกไปวันๆนะคะ มาจะขอไพ่ให้คำแนะนำชาวราศีธนู เนื้อคู่เราอาจจะยังไม่เกิด เอ่อ ยังมาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรักของเรานั้นมาช้า แม่หมอก็สี่สิบสามแล้วนะคะ ก็ยังไม่มา <laughs> อยู่เป็นเพื่อนแม่หมอนะคะ หันหลังให้จริงๆเนาะ คุณตัดสินใจแล้วนะคะ ตัดสินใจคิดว่าจะจะตัดสินใจเด็ดขาดที่จะหันหลังให้แล้วจริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเราเต็มกลืนแล้วนะคะ เราเสียใจมามากพอแล้ว เราไม่โอเคกับตรงนี้แล้วนะคะ เราไม่มีความสุขกับตรงนี้แล้ว จบ เก็บสิ่งดีๆเอาไว้คิดถึง เฝ้ามองเขาอยู่ห่างๆก็พอแล้วนะคะ โดยที่เราไม่ ไม่ไปแตะต้อง ไม่เข้าไป เอ่อ ล้ำเส้น หรือว่าไม่เข้าไปวุ่นวายอะไรกับเขานะคะ มองอยู่ห่างๆ แค่นั้นเองนะคะ ถ้าเข้าไปมากกว่านี้ก็วนลูป ไม่รู้ ไม่รู้กี่ลูปแล้วอะ ชาวธนูอะนะคะ ซ้ำๆอยู่อย่างนี้มาตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นแนวทางการปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ เรียนรู้สัจธรรมในชีวิตนะคะ เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่คุณจะต้องค้นหา คุณจะต้องไปเรียนรู้ และจะทำให้คุณนั้นอยู่กับตัวเองได้นะคะ กลับมารักตัวเองนะ อ่ะ สรุปแล้วนะคะ The Hangman เข้ามาตอกย้ำอีกใบหนึ่งนะคะ ว่ามันไปต่อยากเหลือเกินนะคะ หนึ่งเหรียญเป็นการให้คุณค่ากับคนที่ไม่ได้เห็นค่านะคะ เหรียญเป็นสิ่งที่มีค่าแต่เมื่ออยู่ในป่าก็ไม่มีค่า เพราะฉะนั้นคุณกำลังเอาคุณค่าของตัวเองไปให้คนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าคุณนะคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ ทำในสิ่งที่รัก แก้ไขสถานการณ์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยตัวของเราเองนะคะ อือฮึ คุณอาจจะเป็นคนใจดี เขาอาจจะใช้ความใจดีนี่แหละเข้าหาคุณนะคะ อ่า แต่ความใจดีของคุณนั้นมักจะนำอะไรอะ นำพิษภัย นำความเดือดร้อนมาให้ตัวเอง เพราะฉะนั้นใจดีให้ถูกคนด้วยนะคะ โอเค ชาวราศี ไม่ใช่ราศีมีนนะ ราศีธนูนะคะ ไม่หมอหลุดมีนไปหรือเปล่าเนี่ย ราศีธนูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับการส่อง เอ่อ คนรักที่จากเราไปว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า แม่หมอมองว่าไปเถอะคนดีนะคะ ไป ไปตามทางของเราเถอะ เพราะว่าดูแล้วเขาจะกักเราเอาไว้แค่ในขอบเขตของเขานะคะ เนาะ เข้มแข็งแล้วก็อดทนสู้ๆนะคะ ขอให้คุณ อ่า เข้มแข็งได้ไวๆ แล้วก็ไปเจอคนที่ดีกว่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากดูดวงคิดถึงแม่หมอนะคะ ไอดีไลน์อยู่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ